วันนี้ผมพามาชมรถ MG4 รถไฟฟ้า 100%คันนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0%นะครับ ออกรถเริ่มต้น 0 บาท ใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG4 คันนี้วิ่งไกลสุด 423 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบผมจะรีวิวให้ดูอย่างละเอียดนะว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ผมพามาชมรถ MG4 นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า 100%นะครับ คันนี้เป็นรุ่นผลิตในประเทศนะครับ ราคาพิเศษนะครับ 809,900 บาทนะครับ คันนี้เป็นรุ่น X รุ่นท็อปนะครับ คันนี้มีระบบความปลอดภัยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับ เป็นรถไฟฟ้าวิ่งไกลสุด 423 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับ ครับ สวยมากนะวันนี้ผลิตในประเทศราคาถูกมากนะดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0%นะครับ คันนี้ได้ตัวไฟหน้าแบบ LED พร้อม Daytime นะครับ รวมถึงกล้องแบบ 360 องศานะครับ นี่ครับ มีตัว ADAS ด้วยนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ คันนี้เป็นเบาะแบบ two tone นะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ คันนี้เป็นสีขาวสวยมากคันนี้ ดูครับ เป็นรถ 170 แรงม้าขับหลังที่มีbody ค่อนข้างสวยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ เทียบกับตัวราคาโปรโมชั่นนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ Full LED แบบเต็มระบบนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ ไฟท้ายดูครับ เป็นเส้นสายแบบ LED ค่อนข้างสวยนะครับ ดูครับ กล้องหลังมีอยู่แล้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังรวมถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้จะมีฟรี home charge พร้อมค่าติดตั้งด้วยนะครับ มีพรมมีตัวกั้นสัมภาระนะครับ ครับเป็นสัญลักษณ์ MG4 เป็นตัว iSmart นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เป็นหลังคาแบบ two-tone นะครับ ดูภายใน เบาะสวยสะอาดมากนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ warranty แบตเตอรี่จะเป็นตลอดชีพนะครับสำหรับตัว MG4 คันนี้นะครับ ครับหน้าจอนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ 12 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ตัวนี้กระจกเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ Airbag 6 ใบนะครับ รุ่นนี้จะมีตัวด้านข้างนะครับ ถุงลมม่านนะครับ แล้วก็คู่หน้านะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า wireless charge นะครับ กล่องตัวเก็บของค่อนข้างครบนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวปรับไฟหน้านะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ สวยมากนะครับคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถตัวนี้นะครับ MG4 นะครับ ทักมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ